สวัสดีคร
สวัสดีครับครับ
ับผมโบจากสมิริต
อ้าว
Channel แยกก่อนเลย
เดี๋ยว ปกติกูก่อนไม่ใช่
กูขอก่อนแล้ววันนี้
โอ้ โอเคครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับรอบนี้เป็นของตาโบ
บินตรงมาจากญี่ปุ่นเขาเรียกว่าสินค้าเรียกว่าฮิตที่สุด
ฮิตอีกแล้วเหรอ
ขายในมินิมาร์ทอะ
เหรอ
ตั้งจะหมด
จริงเหรอวะ
อันนี้เราได้ล็อต2แต่ว่าเดินทางมาทางเรือเลยนานหน่อย
อ๋อ
เอามาดูก่อนละกันมา
มีมือ
มีมือ
<laughs> มือฝรั่งถ้าเป็นสมมติก่อนสมัยก่อนจะได้ไหมมือฝรั่ง <laughs> เด็กรุ่นใหม่ไม่เข้าใจคืออะไร อันนี้คือ
มันมีเผ็ดเห็นเขาบอกว่าเผ็ดมาก
เผ็ดมากด้วย
คือด้วยความที่ความเป็นญี่ปุ่นอะมาม่าเผ็ดเกาหลีจะเป็นเกาหลีใช่ป่ะเขาญี่ปุ่นเขาเลยทำยากิโซบะเผ็ดแล้วกัน
ตกลงเป็นยากิโซบะหรือบะหมี่
เนี่ยยากิโซบะ
อ๋อเหรออันนี้เทน้ำออกด้วยดิ
เทน้ำออกด้วย
อ๋อเวลาไอ้พวกเนี้ยเผ็ดอะแล้วมันแห้งๆอะโคตรเผ็ดเลยนะ จำคราวที่แล้วได้ไหม1 ล้านชิลลี่อะไรกันอะ
เป็นไง
ดี เป็นไงบ้าง แบ่งจากถ้วยเดียวกัน
เหี้ย
อะไรของมึง overacting เนี่ย
เหี้ยกูคนไม่ได้ น้ำ
ตอนนั้นถ้าดูเทปเก่าอะกูมันไม่เผ็ดนะแต่จริงมันเผ็ดนะเว้ย
แต่อันเนี้ยด้วยความเป็นใหม่ของที่ญี่ปุ่นมันเลยขายหมดเรามีโอกาสมาได้ถ้วยเดียวแล้วเขาจำกัดการซื้อด้วย หนึ่งคนซื้อได้หนึ่งถ้วย
หรอนี่ขายดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ขายดีจริงขายจริงๆเพราะว่าญี่ปุ่นนี่จะเรื่องกับจำกัดการซื้อได้เท่าไหร่สาขานี้ซื้อได้แค่หนึ่งงอหนึ่งอันเพราะปั๊บยังไม่ได้เป็นคนจะเอาไป
เอาไปตุนเอาไปเก็งกำไรอ๋อ่
ซื้อไปตุนแล้วขายออนไลน์ใช
ไอ้แบบแรกเนี่ยมันเหมือนข้าวโพดคั่วรสคาราเมล
นูมีอาบังก็ดูแบบ
แกะได้ไหม
ไม่ไหวว่ะแกะเลยแกะเลย
ต้องอย่างนี้เดี๋ยวแกะไงวะเนี่ย
ใช้น้ำ
ทำใจแล้วใช่ไหม
ทำใจทำใจตั้งแต่วันที่สั่งแล้วทำใจ ของมันหายากก็เลยอยากลอง อ๋อนี่ไงมันมีละบอกขั้นตอน
เนี่ยเปิดจาก A ถึง B A ถึง B แล้วก็เอาเครื่องปรุงออกมาก่อน เทน้ำร้อนแล้วก็เทอันเนี้ยผักเหรอ
พวกผักพวกอะไรเนี่ย
เทผักไปก่อนแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ3 นาทีที่เขาบอกตรงนี้แล้วเขาจะเปิดตรง C C คือตัวนี้ เอาไปเดนน้ำทิ้ง
แล้วก็กินได้เลยโอ้ชีวิตง่าย
ก็ดูง่ายดี แต่กล่องคล้ายๆยากิโซบะยักษ์เลยนะ
ฉีกก่อน ระบบวิธีการเหมือนกัน
เขาบอกฉีกถึง B ดูข้างในสิ นี่ไงผัก
นี่ไงแล้วก็
ไอตัวเผ็ดน่าตัวนี้แหละ
อันนี้ห้ามเพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ย เขาบอกให้เทผักก่อนเพื่อแช่น้ำแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไอ้ตัวนี้มาคลุกอีกทีหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นพักใส่น้ำนี้ไปรสชาติก็จะออกหมด
ใช่งั้นเก็บไว้ก่อนอันนี้
อันนี้เก็บไว้ก่อนต้องเอานี้ใส่ก่อน
ผักลงไปก่อนเดี๋ยวเราต้มน้ำยัง
ต้มแล้ว
ต้มแล้วด้วย วันนี้ตาโบ้พร้อมเว้ย
มานี่ มีนี่ครับมือพิเศษมาหน่อยครับ
อยู่ๆกามันก็ลอยมา อ่ะ
วันนี้มาง่ายๆเทผักลงไป
อันนี้เราเทผักลงไปก่อน พอแล้ว
โอเคถึงเส้นแล้วไป
ถึงเส้นแล้วปิด
แล้วก็บอกปิด
3 นาที
อ่ะขอช้อนหน่อยครับมาวางกันไว้ก่อน
แต่กระดาษเขาดีอยู่นะเกี่ยวนิดนึงแม่งอยู่เลย
เอาเกี่ยวได้ด้วยเหรอ
ได้นี่ไงก็พับให้ปลายเนี้ยปุ๊บอยู่เลย
โอเคโซ อ้าวนึกว่าเอาช้อนทับ
ทับไหนก็ได้เผื่อไว้เพื่อความอุ่นใจ
อ่ะวางทับไว้อ่ะ เดี๋ยวเรารอ3 นาทีแล้วกลับมา3 นาทีไวอย่างกับโกหก
วงการมายาไง
อ่ะเอากาลงก่อน มาเดี๋ยวเราก็ต้องเทใช่ไหมเตรียมจานมาให้แล้วเสกได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
ใช่ พร้อมบอกให้แกะตรงสีใช่ไหม
อ่ะสี่ครับอ่ะ
สีอยู่นี่
ฉีกมาปุ๊บ
ฉีกปึ๊บ
เป็นรู
โอ้โหเหมือนไอ้ยากิโซบะยักษ์เลยเนี่ยทำรูไว้เรียบร้อยแล้ว ร้อนนะเนี่ย
ให้หมดให้หมดเขาบอกยิ่งแห้งยิ่งเผ็ด
จะดีเหรอวะ <laughs> ยิ่งเผ็ดด้วย
อ้าวมันก็ได้คลุกเคล้าซอสเผ็ดได้เต็มที่
เอาไปบิดเลยไหม <laughs> ทีนี้เรามาดูข้างในกันสิ ป๊าดโอ้โห
โอ้โห
ไม่ต่างกับไอยากิโซบะยักษ์จริงๆนะเนี่ย
กินก่อนแล้วกัน
เฮ้ยยังเทนี่ด้วยจะได้ครบชุด ให้ดมก่อนด้วย เฮ้ยกลิ่นมันเหมือน พวก ที่แบบผสมเหล้าอ่ะเหมือน
มันเหมือนพริกเผาผสมอะไรไม่รู้อะ
กลิ่นเหมือนเหล้าจริงๆนะเนี่ย
ลองเทก่อน
เทไปเลยแล้วกัน คือถ้าไม่ดมกลิ่นสีมันก็ดูน่ากินนะ อ่ะโบ เรามาคลุกกันดีกว่า คลุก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 
เชิญไปก่อนเลย เป็นเทปที่แบบ เหมือนเอามาฆ่าตัวเองอะเนาะ
เดี๋ยวอันนี้มึงเป็นคนหามานะโบ
ก็ใช่ไงของมันดี
แล้วก็รู้ว่าตัวเองกินเผ็ดไม่ได้แล้วก็ยังจะไปหาของเผ็ดมากิน
ก่อนที่เขาฝากเขาซื้อเขาบอกนี่ฮิตมากเลยในญี่ปุ่น
เหรอ
พอว่าฮิตปุ๊บไม่ได้มองฟังเขาว่าเผ็ดไง ซื้อเลย YouTube ที่นู่นเขารีวิวกันแล้วบอกโอ้แบบหน้าแดงหน้าเผ็ดกันเลย
อ๋อฟังไม่ออก
ฟังไม่ออกแต่รู้ว่าโอ้โหเราทำ
เขาทำท่าก็น่าจะรู้นะว่ามันเผ็ด อ่ะให้เกียรติโบ้ก่อนเลย
ไอคนกินเผ็ดไม่ได้นะก็ต้องมานั่งกินเผ็ดโชว์
ก็ดันซื้อมาเองอ่ะ
แล้วแม่ก็บอกฮิตฮิตที่นู่นเราเห็นคำว่าฮิตก็ลองดู นม
เอานมหรือเอาน้ำ
นมเลย
นมเลยเหรอ <laughs>
กูพอแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูพอแล้ว
เฮ้ย
กูพอแล้ว
เหลือตั้งเยอะ
กูพอจริงๆเอาไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เบอร์โบ
ไม่จริงๆ
ดูทีมงานแม่งวิ่งหนีหมดแล้ว อะไร ทำไมให้ลองกินก่อนใช่ไหม
โอ้โหเหมือนเลย
เหมือนเลยด้วย
เหมือนเลย
เดี๋ยวกัน
หูกูก็เห็นยูทูบเขาร้อนยังไงกูร้อนอย่างนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้มึงกินก่อนมึงแต่กูรู้มึงกินเผ็ด
กูว่านะ มันเผ็ดกว่าที่นะ
เผ็ดกว่าใช่ปะ
กูว่าเผ็ดกว่า
เผ็ดมากร้อนจริงเลยอันนี้กินไม่ได้แล้ว
เหรอ
มันร้อนแบบ
ตอนนี้เหงื่อกูเริ่มออกฟ้าขึ้นแล้วนะ
ไม่มันร้อนแบบร้อนร้อนจริงอันนี้ร้อนจริงๆเลย
เจ้าน้ำเหรอ
อืม
เดี๋ยว อธิบายไงดีวะ คราวที่แล้วไอ้ที่เป็นมาม่าเผ็ดไอ้ป๋องน้ำดำอ่ะ
อืม
อันนั้นมันเผ็ดแต่ว่าอันเนี้ยมันเผ็ดแล้วมันร้อนมาก
อืม
ร้อนคนละแบบอันนี้มันร้อนแบบร้อนแบบเครื่องเทศที่มันแบบพองแบบร้อนระอุในปากอ่ะ
โหนี่ปา กนี่ขอบปากผมร้อนเลยเนี่ยตอนนี้แบบ กินไม่ได้แล้วอันนี้พี่โบกินไม่ได้แล้วยอมเลยยอมจริงๆอันนี้
คือต้องบอกก่อนว่าบางคนไม่เคยดูคืออย่างทางผมเนี่ยกินเผ็ดได้มากกว่าตะโบแต่เนี้ยต้องยอมรับว่าแม่งเผ็ดจริงๆ
เผ็ดกว่ากระป๋องดำของมาเลเซีย
เผ็ดกว่า
การันตีเลย
มันเผ็ดคนละแบบนะ
อืม
อันนี้เผ็ดร้อน ร้อนแบบร้อนร้อนอะไรไม่รู้อ่ะร้อนมากอ่ะแต่มันก็อร่อยอยู่นะ
จริงๆไม่แบบเผ็ดแบบไม่ได้โกหกนะอันนี้คือแบบ
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เผ็ดกว่ามาเลเซียอันนี้ยอมรับเลยแบบที่โป้งเดียวจบเลย
อีกหน่อยไหม แต่มันก็อร่อยนะเว้ย
มันอร่อยแต่แบบไม่ไหวอ่ะ
อันนู้นเส้นมันดำๆด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
วันนี้เผ็ดมากจริง
เส้นมันก็มาให้กูใหญ่เหลือเกิน
หาเองแล้วกันอันนี้ ทรมานมากไม่ไหว
ตอนนี้เราให้ทีมงานลองชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดจริงป่ะ
คือเดี๋ยวจะรู้
เสียงซูซากันมัน
น้องภูมิเป็นไง
ร้อนปาก
เป็นไงรสชาติรู้สึกไงบ้าง
มันก็ไม่รู้ตอนนี้เผ็ด
แต่เส้นอร่อยนะ
ร้อนร้อนปากอยู่
แต่เส้นอร่อยนะ
อร่อย
เส้น
เส้นดี
เส้นญี่ปุ่นเลยอะ มันก็กินได้แต่ติดแค่อย่างเดียวคือมันแสบร้อน
อ๋อแสบร้อน
ว่าอังกฤษเผ็ดได้
อังกินเผ็ดได้นี่ระหว่างมาม่าที่มาม่าเผ็ดเกาหลีกับมาม่าเนี่ยอันไหนเผ็ดกว่ากัน
มันเผ็ดคนละอย่างนะพี่ อันนั้นนะคือเผ็ดลึกเลย แต่นี่คือเผ็ดแสบ
นี่เผ็ดแสบ
อ๋อเผ็ดแสบ
คนที่บอกแล้วอุทั้งปากเลยตอนเนี้ย
แสบมากเลยตอนเนี้ย อ่ะคนสุดท้ายครับอ่ะคุณตาว่าไงครับ
เส้นมันก็เหนียวนุ่มดีแต่ว่าความเผ็ดของมันมันเหมือนเผ็ดพริกไทยแบบตรงปลายลิ้นอะ มันถามว่าถ้ากินคำแรกเผ็ดเผ็ดไหมยังไม่รู้สึกเผ็ดมากแต่ถ้ากินไปเรื่อยๆ ก็จะเผ็ดร้อนทั้งปาก
มันยิ่งเผ็ดเรื่อยๆสรุปจากที่แต่ละคนกินมาเนี่ยนะง่ายๆคือไอ้ของมาเลเซียกระป๋องดำเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปอ่ะ
อืม
มันเผ็ดเผ็ดตามเข้าไปข้างในตามลำไส้อ่ะ
อ่า
เผ็ดจากข้างใน
อ่า
เผ็ดลึกๆแต่อันเนี้ยมันเผ็ดเหมือนกับเผ็ดระอุอยู่ในปากอ่ะ
อ่าใช่
แต่ว่าเส้นอ่ะอร่อยกว่า
อ่ะ
เส้นดีกว่าเยอะเลยแหละเพราะมันเป็นเส้นญี่ปุ่น
อืม
แต่กินเข้าไปคำแรกยังไม่เท่าไหร่แต่พอเริ่มเคี้ยวเริ่มอะไรเนี้ยเริ่มมันคลุกเคล้าอยู่ในปากเลยนะโอ้
ตอนแรกอะความรู้สึกพี่โบอะกินที่ว่าไม่น่าจะเผ็ดกว่ามาเลเซีย
อืม อ่า
แต่พอเข้าไปแตะปุ๊บโดนขอบปากสักพักโอ้โหแบบเหมือนเป็นไฟอ่ะไม่ได้เลยก็เลยแบบยอมเลยแค่คำเดียว
อืม อืม อืม
นะครับก็
เพราะอันเนี้ยมันอย่างที่บอกมันพอเราอูดในปากแล้วรู้สึกว่าเราเลยรู้สึกว่ามันเผ็ดกว่าของทางมาเลเซียแล้วแต่คนแล้วกันเพราะว่าทางเมื่อกี้อย่างแอดแบงก์ก็บอกว่ามาเลเซียเผ็ดกว่า
ก็แล้วแต่นะแต่
มันเผ็ดคนละแบบอะง่าย
มันเผ็ดคนละแบบแต่ผมไม่ชอบเผ็ดอย่างนี้นะผมชอบถ้าเผ็ดมาเลเซียคือแบบมันจบเลยอ่ะมันเหมือนเปรี้ยงเดียวจบอ่ะแต่
ๆเพียงเดียวแล้วแต่มันอยู่ในลึกไง
เออ
ร้อนๆอยู่ในท้อง
มันร้อนๆอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเผ็ดแล้วแบบมันแสบปากอ่ะ
อืม
อันนี้มันเผ็ดแบบแสบระหว่างแบบลิ้นปากช่วงระหว่างปากอะไรเงี้ย
อืม
มันจะคาไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะ
แต่นี้มันเผ็ดใกล้เคียงไทยนะเผ็ดในปากเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเผ็ดของอย่างไอ้มาเลเซียมันเผ็ดลึกอ่ะเผ็ดแบบต่างชาติ
ก็จะต่างกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะ
โอเค
อย่างแรกอย่าลืมกด Subscribe
อืม
ช่องพ่อบ้านด้วยนะอย่าลืมแล้วเรากดกระดิ่ง
อืม ระฆังส่วนระฆังส่วนระฆังเออระฆังระฆัง
ระฆังระฆังระฆัง และที่สำคัญเลยนะครับคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยมีอะไรที่เผ็ดกว่านี้ไหมเราลองดูมี
เอากว่านี้อีก
อะไรที่แบบมันดูว่าเผ็ดอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้เราหาได้ลองหาดูเอาที่หาได้แล้วกันนะลองเขียนมาดูอันไหนหาได้ก็จะลองหามาทำดูนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ตอนหน้าเป็นไรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> อืม อืม ครับ
แต่แต่แต่แต
โอ้
่
อย่าเต้นอีกเหรอ
แต่แต่แต่